สวัสดี สัพพทานังธรรมทานังชินาติ ท่านทั้งหลาย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำไมถึงได้ทรงตรัส คำนี้ออกมา ซึ่งแปลใจความว่าการให้ทานธรรมย่อมชนะการให้ทั้งปวง แสดงว่าการแสดงพระธรรมเทศนานั้น มีอานิสงส์ต่อผู้แสดงเป็นอย่างมาก ที่พระองค์ได้ทรงแสดงว่าการให้ทานทั้งหลาย ก็หมายความว่าให้ทานทุกสิ่งทุกอย่าง ที่พุทธบริษัททำกันอยู่ แต่พระองค์ทรงยกย่อง การให้ทานธรรมเพราะเหตุใด เพราะเหตุว่าการให้ทานธรรมนั้นสามารถยังความสุขให้แก่ชาวโลก สามารถทำความสุขให้แก่มหาชนทั้งหลาย สามารถทำให้คนพ้นทุกข์ไปได้ สามารถให้คนเข้าถึงพระนิพพาน เพราะฉะนั้นการให้ทานธรรมจึงประเสริฐ เพราะผู้ที่จะให้ทานธรรม ผู้นั้นก็ต้องมีธรรม แล้วก็สามารถปฏิบัติธรรม สามารถรู้ซึ้งธรรม สามารถเข้าใจในธรรม ตื้นลึกหนาบาง ก็เป็นสิ่งที่ไม่ง่าย แต่ละคนแต่ละผู้ ที่ท่านจะมีความสามารถในการอธิบายธรรมะนั้น ท่านก็จะต้องศึกษาเล่าเรียน ท่านก็จะต้องหาประสบการณ์ความรู้ ท่านก็จะต้องได้รับคำสั่งสอนมาด้วยเหมือนกัน และผู้ที่ มีการแสดงธรรม โดยความขยันหมั่นเพียรแสดงธรรมให้แก่ผู้คนทั้งหลายฟังนั้น จึงเป็นที่น่ายกย่อง ว่าเขาผู้นั้นเป็นผู้ที่ทรงไว้ซึ่งธรรมแล้วก็นำเอาธรรม มาเผยแพร่ให้แก่ผู้อื่นฟัง เมื่อเป็นเช่นนั้นท่านทั้งหลายธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น เป็นของดีเป็นของวิเศษ นับว่าเป็นแก้วรัตนมงคลของโลก เมื่อผู้ใดยึดถือแล้วเมื่อผู้ใดนำไปเป็นที่พึ่งแล้วผู้นั้นก็จะพ้นทุกข์ได้จริง พุทธังสรณังคตาเส ธัมมังสรณังคตาเส สังฆังสรณังคตาเส ก็หมายความว่าผู้ใดถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่ง ถึงพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งถึงพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง หมายความว่าถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่ง เขาผู้นั้นก็จะไม่ต้องไปตกนรก เขาผู้นั้นก็จะมีทางเดียวคือไปสู่สวรรค์เพราะเหตุใด เพราะเหตุว่า พระพุทธเจ้าก็ทรงไว้ซึ่งความบริสุทธิ์พระธรรมก็ทรงไว้ซึ่งความบริสุทธิ์พระสงฆ์ก็ทรงไว้ซึ่งความบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์เหล่านั้น เป็นสิ่งที่มีคุณค่าหาประมาณไม่ได้ เมื่อผู้ใดยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นเขาก็จะได้สิ่งที่ หาค่าไม่ได้ในตัวของเขา เมื่อยึดถือซึ่งพระพุทธเจ้าเราก็ยึดถือในคำว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์เป็นผู้ไกลจากกิเลส เมื่อพระองค์เป็นผู้ไกลจากกิเลสพระองค์ก็เป็นผู้ประเสริฐ และก็พระองค์เป็นผู้บัญญัติไว้ ซึ่งพระพุทธศาสนา สัทธัมมังเมื่อเวลาที่เราจะสรรเสริญพระธรรมก็สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิธรรมที่พระผู้มีพระภาคตรัสดีแล้วข้าพเจ้าขอนมัสการกราบไหว้พระธรรมนั้น พระธรรมที่ตรัสดีแล้วก็มีอาทิกริยานางงามในเบื้องต้นคือศีล มัชเชกริยานางงามในท่ามกลางก็คือสมาธิปริโยสานกริยานางงามในที่สุดก็คือปัญญา แล้วต่อไป เราเคารพพระสงฆ์ เราก็กล่าวว่าสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์ที่ท่านปฏิบัติดีแล้วปฏิบัติตรงแล้วปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์แล้ว สังฆังนะมามิข้าพเจ้าขอนอบน้อมกราบไหว้พระสงฆ์นั้นอย่างนี้ เมื่อเป็นเช่นนั้น การที่ พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติการให้ทานธรรมย่อมชนะเสียซึ่งการให้ทั้งปวง เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงพยายามศึกษาธรรม ศึกษาการปฏิบัติสมาธิภาวนา ให้เกิดสติให้เกิดปัญญาเพราะเมื่อ จิตของเรายังไม่เป็นสมาธิเราก็บริกรรมพุทโธ เมื่อบริกรรมพุทโธจิตก็เป็นหนึ่ง เมื่อจิตเป็นหนึ่งแล้วจิตก็เป็นสมาธิเมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วจิตก็ได้พลัง เมื่อจิตได้พลังจิตแล้วพลังจิตก็จะนอนเนื่องที่จิตของเรา แล้วพลังจิตก็จะกลายเป็นสติ เมื่อบุคคลมีสติแล้วก็บุคคลนั้นก็มีปัญญา เมื่อมีปัญญาแล้วก็สามารถที่จะเผยแพร่ปัญญาของตนไปยังผู้อื่นได้ก็ถือว่าบุคคลผู้นั้นสามารถเป็นบุคคลที่ให้ทานธรรมได้สวัสดี
สาธุ